เมื่อนี้โชว์ลูกสาวครับ ลูกช้างอุดร ซื้อหยังซื้อหยังพี่หญิง
ภูช้างค่ะ
แม่ภูช้างนะครับ อายุ
ปีหกเดือน
ปีหกเดือน ตัวนี้มักนี่ที่เป็นจากไหนเนาะเปิดใจให้กันบ่เนาะ
จังโทรมาค่ะขันมัก
เบอร์โทรครับ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามสี่เก้าห้าสี่ห้าห้าเก้า
โอ้ยเอาอีกรอบครับบ่ได้ยิน
นี่ ศูนย์เก้าสาม
โบแห้งๆเนี่ย
สี่เก้าห้าสี่ห้าห้าเก้า
เอาจูงออกมาครับ จูงออกมาเบิ่งแน่ ตัวนี้เป็นลูกสร้างที่โค้งสร้างนะครับนะเขาเปิดโค้งสร้าง กระดูกดีครับ
อายุหน่อย
อายุหน่อยพร้อมความสูงบ่ต้องห่วงครับ ห่วงแต่เจ้าของครับ
เดินดีๆก็เหยียบครี
กล้วยบ่ห่วงครับห่วงแต่เจ้าของ เอาโพสดีๆดูเอ้ย ลองดู ปาดตัวนี้ นี่ มาเบิงเข่าหางเข่าท้ายครับพุ่นน่ะ
ไปลังด้วยลูก
กล้วยกล้วยตัวนี้ อนาคตเป็นแม่พันธุ์ที่ดีตัวหนึ่งครับ ตัวนี้พี่หญิงแตะกอนเราบ่คิดว่าสิ เปิดแบงพร้อมนี้ตอนนี้ เราใจอ่อนแล้วผู้ใดสนใจ ฟ้าวฟ้าวมาเด้อฟ้าวฟ้าวฟ้าวโทรติดต่อเบอร์โทรที่เราให้มาเด้อ ผมบอกเลยว่า ของดีมีในโลก ของถูกมีในโลกบ่เอื้อย เอาละลาเบิ้งครับเบิ้งอ้อมทิศอ้อมทางดีๆนี่ กระดูกใหญ่ครับโครงสร้างดีความสูงก็ต้องห่วงครับลูกสร้าง
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบส ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร
ทราบว่าข้อแตกต่าง
เบิ่งเด้อหน้าที่ท้องเด้อสัมซ่าเราเปิดนะแฟนครับ
ควายทุกท่านทุกตัวในอนาคตจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีทุกตัวเลยนะคะที่กำลังเดินออกไปเหมือนอุ้ยแตกยัวยัว
ร้านลานี่ ฮะ ให้จักขีด
รุ่นเดียวกันเบิด
โลโลกว่า
สอง
เชิญถ่ายรูปข้างนอกเลยนะคะในรุ่นต่อไปค่ะรุ่นต่อไป
สองโลว่าสั้น แต่ช่างดิจิตอลเนี่ยมันขึ้นไว้ว่างไว้
ว่าเขียดดีป่ะ
ต่อไป
ตัวนี้นี่ถือว่า เห็นพัฒนาการมาเป็นควายเป็นควายตัวแม่ลูกสร้างตัวหนึ่งที่มีโครงสร้างดี
ฟันน้ำนม ปล่อยควายเข้ามา
ตัวนี้นี่ผู้ใดมีกำลังทรัพย์เด้อน่าสนใจครับ
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับพี่
พี่หญิงแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
แม่ร้อยสี่สิบสามค่ะ
แม่ร้อยสี่สิบสามเจ้าของสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเจ็ด
โอเค ลูกกัน
อัน ยังยกของบ่ครับแม่เพิ่น
อยู่ค่ะ
อยู่อยู่
อ่ะไปตามหา แม่ควายแล้วก็เห็นลูกควายนำยกของเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ไม่ต้องสืบตัวแม่ครับ
เจ้าว่าตัวผู้หรือตัวแม่ลานล่ะ ให้เจ้าทายเบิ่งดู
ตัวนี้ตัวแม่ครับ ตัวนี้เป็นลูกผู้ใดพี่หญิง
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญ
แมนลูก
ตัวเอื้อยเขาอยู่ใสตัวเอื้อยเขาตัวใด
เอื้อยเอื้อยบุญท่านไม่มีลูกแรก
ว่าท่านมีบ่โอ้ลูกแรกโอ้ยขนาดลูกแรกยังไงซ้ำนี่กล้วยงามขี้ตาคือไรแต่เนาะ
แมน ลูกแรกซองนึง <laughs> อันนี้เขาเอิ้นกล้วยขีตา
ตัวนี้เป็นกล้วยสาวที่ โค้งสร้างกระดูกเก้าเจริญให้ลูกเนื้อหนังดีครับ ท้ายดีเขาหางดี เป็นลักษณะควายงามนั่นล่ะตัวนี้คือสิเก็บไว้เฮ็ดแนวเนาะ
ขาย <laughs> มีผู้ซื้อขาย
ขายคือเก่าว่าสั้น <laughs> โอ้ยบอกครั้งเนาะขายว่าสั้นขายจ้าตัว ตัวนี้ก็กะสิคุยกันยาวแน่เด้อ คุยกันยาวแน่อันนี้
เอ่อผ่านทุกสนาม
รางวัลรางวัลได้รางวัลที่เท่าใดแน่แล้ว
รางวัลที่หนึ่งที่สอง ที่โหลก็ได้
โอ้ ตัวนี้นี่หลานลามา เบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งตัวตนดีๆครับ
ที่ให้ไปจักโลก็พี่หญิงครับ ให้ไปจักโล
สูงอยู่
รวมอยู่
สูงอยู่
หมาขนาดโลนี่ก็ยังตอบมาเลยเด้อพี่น้องครับ
ตอบว่าได้หลังไม้ครับหลังไม้
ขอเบอร์พี่หญิงไว้น้ำ
ฮะศูนย์ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าห้า สี่ห้าห้าเก้า
ขอเบอร์ได้เขากองน้ำเลยเขาเขา
โอเค โอ้ยสิบ่หมานอยู่บ่นี่ ลงหลานลานี่หมานสุโตเด้
โอ้
ฮะบักละ
อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่หญิงครับ
สองปีท้วน
สองปีค่ะสองปีนิดๆสองปีเดือนหนึ่งบอกสองเดือน
แมน
ร้อยห้าสิบสี่
โอ้ยพี่น้องครับนี่พันธุกรรมควายเผือก
อัน อันอันนี้ลูกบิ๊กอุทัยค่ะ
ลูกบิ๊กอุทัย
ค่ะอันนี้ลูกหยกขาว
โอ้ ยกขาวของทาง
ค่ะ
อ่าพ่อไหม
ค่ะหยกขาวของน้าใหม่
อันนั้นตัวแม่อันนี้ตัวผู้ด้วยครับอยู่ฟังทางขวาแล้วล่ะ
จ้า อันนี้ลูกหยกขาวลูกแม่ปลายฝัน
ครับ ลูกยกขาวเด็กยักษ์ปียักษ์เดือนละครับ
ปี ปีจักเดือนนี้ล่ะ อ่าปีปีปีหกเจ็ดเดือนนี่แหละค่ะประมาณบ่จื้อ
<laughs> อันนี้นะครับลูกของบิ๊ก
อันนี้ฟันสองคู่จ้ะเพิ่งหล่นฟันเพิ่งหล่น
ฟันสองโค
ประมาณสามปี
อันนี้เขาสนามเส้นนี้เหรอครับ
ได้ได้ถ้วยผู้ละใบ อันนี้ได้ทุกสนาม
อ๋อ ครับ อันนั้นนะครับได้เข้าสนามไป
อันนี้สนามแรกของเพื่อนค่ะเมื่อนี้ท่อฝันได้ได้ที่สี่
คันพี่น้องมาขอเด้พี่หญิงให้เพิ่นเหมือนบ่
ตัวนี้หันต้องต้องถามผู้อยู่เมืองนอกเด้อ
เด้ อ๋อเพิ่นมีเจ้าของแล้ว
แม่นค่ะแบ่งไปแล้ว
อ๋อตัวน้อยๆนะครับ
คือการจ้าต้องถามเพื่อนเลยทั้งสอง
เนาะ เอาพี่น้องครับนี่แหละทั้งหมดของพี่หญิงที่เขาสนามมาจากตัวครับพี่หญิงครับ
สี่โตจ้ะ
เจโต อยากให้เห็นสรีระของเราอยากให้เห็นตนตัวของเราครับ
หมุนหมุนหมุนลำหมุนดู หมุน
<laughs> ยังไงครับ
เออจุงหมุน
เจ้ายังเอาครับพี่หญิงครับ
ปกป้องค่ะ
เจ้าปกป้อง เนี่ย กับน้อง น้องยังครับพี่อิงครับ
น้องทอฝันค่ะอันนี้
น้องทอฝัน ในทีซีครับในรุ่น ในรุ่นสี่สิบลงหรือว่าสี่สิบขึ้นครับนี่
ตัวตัวนี้สี่สิบลง
สี่สิบลงครับในทีซี นี่ขอบคุณครับพี่อิงครับ
ไป ค่ะค่ะค่ะ
พ่อผู้กองครับบูธผู้กอง
ท่องบักช่าง
นี่นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี เมื่อนี้เมื่อนี้พี่หญิงเอาลูกสร้างมาครับ
โอ้ต้อง ต้องถามไอ้เจ้าเปิดไว้แสนห้า
นั่นพ่อเมื่อนี้คุยถือใจมีปิดด้วยครับสิเป็นพยานให้นี่
ได้ยินข่าวว่าหมันโอ๊ยโอ๊ย
นั่น โอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาขายพ่ออีพ่อมานี่มานี่ ขายกล้วยก่อนมานี่มานี่อีพ่อมานี่มานี่นี่อีพ่อนี่นี่ เอฟ ซี สร้างบ่ได้ลูกสร้างเนาะมานี่
บ่อันนี้ได้แล้ว
ได้แล้วอันบ่
ได้แล้วครับ
อ๋อ
เปิดไว้แสนห้าบัดนี้มีมีลูกลูกลูกตัวแม่
เอาพ่อถือพ่อถือ โอ้บอกใส่ดีน้ำเด้อ
แม่น ลูกตัวแม่น้ำกด
เออในท้องท้อง
ความสูงไปเบิ้ง
เปิดไว้แสนห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเบิ้งบิ๊กภูฟาร์มครับบิ๊กภูฟาร์ม
เลยไปเบิ้งเลยบอมือนี่
อยู่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่ห้วยบงจ้ะ
ถ้าไปมื้อนี้คุยกับสิบ่เอาลงฮอดสนามพุ่นละ
มื้อนี้ควายอยู่เฮาอยู่ฟาร์ม
อยู่อยู่จ้ะ
ห้วยบงใกล้ๆ โทรเอาเบอร์เอาเบอร์เบอร์เบอร์
เอาเบอร์เอาเบอร์
เอา
เอาเดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อน
ศูนย์เก้าสามสี่เก้าห้าสี่ห้าห้าเก้า บอก เอฟ ซี นำอยู่เด้อค่ะนี่
นี่เด้อเสือแขนกุดสำหรับเด็กน้อยนี่ของผู้กองเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบครับไป
สองร้อยห้าสิบ
พี่พี่ชื่อฟาร์มยังครับพี่
บิ๊กภูฟาร์มค่ะ
สองร้อยห้าสิบนี่ บางคนมานี่ซื้อใส่เป็นครอบครัวเลย มื้อนี้มาถ้าพันทองหลานหลาเดี๋ยวผู้กองมีพิเศษให้ครับนี่
สามร้อย
ท่านผู้ใดเบิ่งช่องหลานลาแล้วสนใจอยากได้เสือนะครับก็ติดต่อไปในเพจชาลีไฉฟาร์มควายไทย
พิเศษสามร้อย ติดต่อ ครับ
ครับหรือว่าโทรหาผู้กองช้านะครับศูนย์แปดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ด
แน่ของ
ครับผม